ขอกราบนอบน้อมเบื้องพระบาทองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นคำสั่งสอน ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แสดงไว้ดีแล้ว ขอกราบนอบน้อมแด่พระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายดังครูบาอาจารย์อรหันต์ทั้ง28พระองค์ กระผมขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอโอกาสเพื่อนสาธรรมิกเพื่อนผู้ห่มผ้ากาสาวพัส ห่มแล้วพัดโมหะพัดโทสะ กิเลสทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตจากใจ ขอเจริญด้วยความดีความตั้งมั่นมุ่งมั่น ในคุณแห่งพระรัตนตรัยจงเพียรเกิดแด่อุบาสกอุบาสิกาในพุทธศาสนานี้ทุกท่านทุกตนทุกคนเทอญ เอาวางมือลงตามสบาย กายสบายใจก็จะเบา วันนี้ มีความอบอุ่นและก็อิ่มใจยิ่งนัก ญาติการาม อารามที่เราเป็นญาติ ซึ่งกันและกัน คือญาติสายธรรมอันบริสุทธิ์ และผุดผ่อง เราทั้งหลาย เป็นลูกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันคือลูกพ่อเดียวกัน มีพ่อคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีแม่คือพระธรรม เรามีพี่คือพระสงฆ์ดังครูบาอาจารย์ที่สืบทอดพุทธศาสนามา หากว่าพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เราเป็นดั่งน้อง ก็จงเป็นน้องที่ดีผู้เพียรในพุทธศาสนา พึงเกื้อกูลตนเองเกื้อกูลบุคคลอื่นด้วยการให้ทานด้วยการเสียสละ เช้าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันบำเพ็ญทาน มีจิตผ่องใสมีจิตเลื่อมใส มีใจเบิกบาน ในคุณแห่งพระรัตนตรัยถึงครูบาอาจารย์ที่เพียรประพฤติและปฏิบัติ บุคคลผู้ให้ทาน จะเป็นที่รักของมหาชนทั้งหลาย แม้กระทั่งมนุษย์และก็เทวดา บุคคลผู้ให้ทาน สัปปบุรุษ มีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสาวกทั้งหลายดังครูบาอาจารย์ ย่อมคบหาย่อมเข้าหา มีความคุ้นเคย บุคคลผู้ให้ทาน ย่อมมีชื่อเสียงพุ่งขจรไปในทางที่ดีงาม บุคคลผู้มีจิตเลื่อมใสให้ทานดีแล้ว ย่อมไม่เสื่อมจากธรรมที่เป็นคฤหัสถ์นั่นคือศีลทั้ง5ประการธรรม5ประการ เมื่อมีศีลก็เป็นเครื่องป้องกันอบายภูมิบุคคลผู้ให้ทาน สักขะอารมณ์อันเลิศย่อมเกิดแก่ดวงจิตดวงใจของบุคคลนั้น มีความอิ่มความปลื้มความปิติ เมื่อละกายทำลายขันธ์จากโลกนี้ ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะว่าผู้ให้ทานดีแล้ว ย่อมได้สวรรค์ดิบ อิ่มใจสุขใจ ปีติใจที่ได้ให้ ศาสตร์แห่งการให้ทานนี้อัศจรรย์ยิ่งนัก พุทธบริษัททั้งหลาย ศาสตร์อื่นๆเมื่อเราให้ไปแล้วต้องได้รับการตอบแทนกลับคืนมา แต่ศาสตร์ของการให้ทานนี้ เสียสละจาคะไปแล้ว ด้วยความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธา กลับไม่หวังสิ่งใดตอบแทน มีความเบาสบายและก็เบิกบาน ดังนั้นจุดมุ่งหมายของการให้ทานพระผู้มีพระภาคองค์พระศาสดา ได้หมายให้เราทั้งหลายนี่ เข้าไปละความตระหนี่ คือเจตนาจุดมุ่งหมายของการให้ทานคือละความตระหนี่ เพราะตระหนี่เป็นกิเลสตัวหนึ่งคือโลภะ เป็นความโลภเป็นไฟหนึ่งกอง และกิเลสสามตัวโลภะความโลภความโกรธและความหลง มันเชื่อมกัน เป็นสัญญาที่เชื่อมกันอยู่ ถ้าเราทำลายตัวใดตัวหนึ่งให้เบาบางจางคลายลงไปได้ อย่างความตระหนี่คือความโลภนี่ อีกสองตัวก็จะเบาบางจางคลายตามไป อันนี้เป็นหลักธรรมที่เรียบง่ายดังทางสายกลางที่พ่อผู้ยิ่งใหญ่ทรงแสดงไว้ดังนั้นในการให้ทานเนี่ย ถ้าเราวางจิตให้ดี มีเจตนาที่ถูกต้อง เราจะได้อานิสงส์ใหญ่ ผลน่ะย่อมเกิดอยู่แล้วแต่อานิสงส์นี่ ที่ยิ่งใหญ่จะเกิดตามมาเมื่อวางจิตถูกปฏิบัติถูกเข้าใจถูกว่าการให้ทานนี้ จุดมุ่งหมายคือเจตนาตรงดิ่งไปที่การละความตระหนี่ถี่เหนียว ตรวจดูจิตดูใจตัวเองพุทธบริษัททั้งหลายเราก็ให้ทานมามาก ปัจจุบันนี้เราละความตระหนี่ถี่เหนียวได้มากน้อยแค่ไหนนั่นคืออานิสงส์ที่เกิดกับจิตกับใจ ดังนั้นการให้ทานนี่ครั้งหนึ่งพระคุณเจ้าสารีบุตร ก็ได้ กล่าวไว้ได้แสดงไว้ว่า คือบุคคลที่ให้ทานมีศรัทธามีสิ่งของเสมอกันหาสิ่งละเอียดปราณีตได้เท่าๆกัน แต่สิ่งที่ได้ต่างกันนั่นคือการวางจิตประกอบกับทาน พระคุณเจ้าสารีบุตรได้จำแนกการวางจิตประกอบกับทานไว้ หลายระดับต่างกันไป วันนี้พระคุณเจ้า นะวัดป่าโนนคำสมบัติมาจากเมืองดอกบัว เมืองอุบล อำเภอเดชอุดมด้วย อุดมนะด้วยเดชด้วยตบะด้วยศีลด้วยเดชะ ได้มีความคุ้นเคยกับพระคุณเจ้าพระอาจารย์สถิตพบเจอกัน ไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่ ในทางคำพูดแต่ ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยจิตใจ มีความเลื่อมใสศรัทธาท่านพระอาจารย์ยิ่งนัก ในการมุ่งมั่นตั้งมั่น เผยแพร่พระธรรมและก็เพียรแห่งธรรม เดินธุดงค์ อบรมนักเรียน หรือนำพาปฏิบัติพระคุณเจ้าแต่ละรูปแต่ละนามนี่คือเพชรเม็ดงามในพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายนี่คือลูกแห่งองค์พระศาสดา ที่จะได้สืบสานพุทธศาสนา ให้ ต่อเนื่องให้วัฒนาถาวรยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านก็ให้การอบรมสั่งสอน ดังนั้นแม้จะไม่ได้มาด้วยตัวเองในวันแรกที่ปฏิบัติ แต่ก็ได้ส่งลูกศิษย์น้อยๆนะโมน้อยมาล่วงหน้ามาก่อน ดังนั้นการให้ทาน ที่จะมีผลมากมีอานิสงส์มาก ขึ้นอยู่กับการที่จะวางจิตประกอบกับทานนั้นต่างกันไป ระดับที่หนึ่งประการที่หนึ่งบุคคลผู้ให้ทานไปแล้ว มีความยึดมั่นถือมั่นในทาน ว่าทานนั้นเป็นของเราบุญใหญ่จะเป็นของเรา ยึดถือในทานนั้นเราต้องได้ไปเสวยบุญนั้น มีจิตยึดมั่นผูกพันในทานถือมั่นในทานเขาจะได้บุญแค่ในระดับที่หนึ่ง กุศลเกิดระดับที่หนึ่ง ดูตัวเองนะท่านทั้งหลายส่วนบุคคลประการที่สอง มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาแล้วไม่มีความผูกพันในทานไม่มีความยึดมั่นถือมั่น แต่วางจิตประกอบกับทานด้วยความรู้สึกว่าการให้ทานเป็นการดี เราควรให้ควรแจกจ่าย ไม่ใช่เฉพาะกับพระคุณเจ้าแม้ญาติพี่น้อง คนอื่นในสังคมในเพื่อนร่วมงานที่เราพอจะช่วยได้ เป็นสิ่งที่ดีควรจะให้ควรจะแจกจ่ายออกไปเป็นผู้มีมือชุ่มเย็น กุศลบุญเกิดอีกในระดับที่สอง ได้เยอะกว่าการยึดมั่นการผูกพันการยึดถือว่าเราให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ กับคุณเจ้ารูปนั้นรูปนี้ทำบุญวัดนั้นวัดนี้ยึดถือยึดมั่นอยู่ มันมีการปล่อยจิตก็เลยสูงขึ้นมาอีกในระดับที่สอง ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นไม่มีความผูกพัน ไม่ได้คิดว่าการให้ทานเป็นการดีเป็นสิ่งควรให้แต่วางจิตว่าการให้ทานนี้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ นำพา ให้ทำทานมาตลอดเกิดมาก็มีการสั่งสอนพาทำพา ให้ทานประพฤติปฏิบัติ เราควรให้ ถ้าไม่ให้ก็จะไม่ดีไม่งาม จิตก็จะสูงขึ้นมาอีก เพราะไม่มีความผูกพัน ไม่มีความรู้สึกว่าการให้เป็นสิ่งที่ดี คือดีอยู่แล้ว แต่มีความรู้สึกว่า ทำตามหน้าที่ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำตามกันมา เป็นความรู้สึกที่เป็นปกติในการกระทำ คือปกติเราให้ทาน ระดับที่ 3 ส่วนระดับที่ 4 สูงขึ้นมาอีก พระคุณเจ้าทั้งหลายผู้เพียรปฏิบัติแม้อุบาสกอุบาสิกา ไม่สามารถที่จะหุงหาอาหารขบฉันเองได้ เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปส่งเสริมอุปถากอุปถัมภ์ ให้ทานแก่ท่าน ทีนี้บุญก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกในระดับที่ 4 อันนี้จะเป็นการทำหน้าที่โดยปกติ ไม่ยึดมั่นไม่ถือว่าเป็นการดี ไม่ถือว่าพ่อแม่พาทำต้องทำ แต่คิดว่าเรา ควรที่จะส่งเสริมท่าน ต้องส่งเสริมท่าน เป็นหน้าที่ของเราจริงๆ เป็นครอบครัวเดียวกันไง คือพระสงฆ์คือพี่เราคือน้อง ดังนั้นน้องก็ต้องดูแลพี่ บ้านก็บ้านพ่อคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม่คือพระธรรม จะเป็นการทำหน้าที่ในบ้าน เป็นพุทธบริษัทแล้วนี้ ระดับที่ 4 วางจิตแบบนี้บุญก็เพิ่มขึ้นมาอีก ระดับที่ 5 ไม่คิดว่าการให้ทานเป็นการดีไม่ผูกพันไม่ยึดมั่น ไม่ถือว่าทำตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำมา ไม่คิดว่าต้องส่งเสริมแต่ คิดว่าการให้ทานเนี่ย เป็นสิ่งที่ ควรให้ เหมือนเศรษฐีเหมือนฤาษีทั้งหลาย ที่พร้อมแล้วไปแจกทานโดยที่ไม่เลือก ตั้งโรงทานขึ้นแจกทานมีความสุขในการให้ จะเป็นคนยากคนเข็ญใจคนมีศีลคือไม่จำกัดแล้วทีนี้ มีความสุขเหลือเกินที่ได้ให้ที่ได้แจกจ่ายออกไปสมัยก่อน เศรษฐีที่มีทรัพย์มีศรัทธา เขาจะประกาศบอกแล้วก็จะ ตั้งโรงทานแจกทาน ไปยืนอยู่ที่ศูนย์ก็แจกจ่ายไม่ระบุไม่จำกัด ในทิศทั้งสี่มารับทานแล้วอิ่มใจ ระดับที่ 5 ต่อไปอีก การให้ทานโดยคิดว่าทานไปแล้วจะยังจิตของเราเนี่ยให้เลื่อมใส ให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้เลื่อมใสในคุณงามความดียิ่งขึ้นผ่องขึ้นสะอาดขึ้น สูงขึ้นมาอีก ได้บุญขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งมากกว่าเศรษฐีแจกทานคือทานไปเพื่อยังจิตให้เลื่อมใส ระดับที่ 6 สูงขึ้นไปอีกพี่น้องทั้งหลายประการที่ 7 ให้ทาน ด้วยคิดว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตแล้วนำไปสู่การเจริญภาวนา สบายเบาเบิกบาน นั่งสมาธิสงบนิ่ง เจริญกรรมฐานเจริญฌาน ไปสู่พรหมโลก ระดับที่ 7 แต่ก็ยังมีอีก ระดับที่ 8 ให้ทานไปแล้ว มีความตั้งมั่นในไตรสรณคม เหมือนที่คุณพ่อได้พาสมาทานเมื่อกี้ ขอชื่นชมนะว่าเรียบง่าย งดงาม เรียบง่าย เรียบง่ายจริงๆ นี่เป็นสิ่งที่คนเอาเป็นแบบอย่าง คือชาวพุทธเราต้องสมาทานได้เป็นปกติ ครั้งพุทธกาลเนี่ย คือต่างลัทธิต่างศาสนา พระคุณเจ้าพาว่าพาสมาทานหนึ่งครั้ง ครั้งเดียวตราตรึงเข้าไปในใจด้วยศีลด้วยธรรม ถึงศีลถึงธรรม ตลอดชีวิตดีตลอดไปเลย ไม่ได้สักแต่ว่าทำ ดังนั้นทุกวันนี้เราได้หมดแล้ว สมาทานให้คล่องแคล่วคล่องปากให้ขึ้นใจ ลูกหลานเราจะเป็นแบบอย่าง กล่าวได้ชัดเจน ถึงจิตถึงใจให้เป็นปกติเถิด สมาทานศีล สมาทานเข้าถึงไตรสรณคม พระพุทธธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่กำจัดภัย ถึงศีล 5 ประการธรรม 5 ประการ ทำให้ปกติ ดังนั้นการให้ทานที่เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตนะ แล้วนำไปสู่การภาวนา เข้าไปสู่การตั้งมั่นในไตรสรณคม บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่เกิดแล้วทีนี้ เมื่อเข้าสู่ไตรสรณคมเรียกว่าถูกทาง ให้ทานไปแล้วตั้งมั่นในไตรสรณคมแล้วต่อยอดด้วยการมีศีลเป็นปกติ โดยที่ไม่ต้องสมาทานกับพระคุณเจ้า ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจะมีจิตสำรวมในตน จะไม่ทำผิดด้วยเจตนา เป็นคนดีสีงามจิตใสใจสะอาด ว่าด้วยจิตด้วยใจแล้วทีนี้ คุณของพระรัตนตรัยรองรับพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ศีลธรรมก็จะงอกงามเกิดขึ้น ถ้าเรามีพระรัตนตรัยมั่นคงตั้งมั่น เป็นผู้มีศีลแล้ว การให้ทานของเราเนี่ยจะมีผลมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ พุทธบริษัททั้งหลาย เพราะพลังแห่งไตรสรณคม พลังแห่งศีลนี่จะเป็นแรงส่งที่หาประมาณไม่ได้ ถ้าให้ทานแล้วไม่มีพุทธธรรมสงฆ์นี่ให้เป็นหมื่นเป็นพันปีก็ได้อานิสงส์น้อย เหมือนเทวดาสองตนที่ไปฟังเทศน์จากพระพุทธองค์นั่นแหละ ให้ทานในสมัยที่ไม่มีพระพุทธศาสนา ให้หลายหมื่นปีนะแต่ได้บุญไม่มาก แต่เทพอีกตนหนึ่งอยู่ในขอบเขตพุทธศาสนา มีความกตัญญูพระรู้คุณต่อพระบิดาพระมารดา ตั้งมั่นในไตรสรณคม ให้ทานใส่บาตรทำบุญกับพระคุณเจ้า รูปเดียวครั้งเดียว อานิสงส์เกิดหาประมาณไม่ได้ เหมือนน้ำในทะเล ย่อมตวงไม่ได้ว่าจะกี่ลิตรกี่ลิตร ดังนั้นอานิสงส์ใหญ่ก็คือการเข้าถึงตั้งมั่นมุ่งมั่นในไตรสรณคม ถึงการมีศีล สูงขึ้นไปอีก มีไตรสรณคม มีศีลแล้ว ทำจิตประกอบด้วยเมตตาในการให้ทาน ทุกๆครั้ง ทุกกิริยาจิต อันนี้สำคัญมาก คือวางจิตด้วยเมตตาประกอบเข้าไปในการให้ทานนั้น ไม่ว่าบุคคลหรือสัตว์อื่นก็แล้วแต่ ดังนั้นเมตตาจิตที่เป็นสิ่งสำคัญมาก บุคคลใดมีใจเป็นเมตตา มีอารมณ์เยือกเย็น ก็เชื่อว่าไม่ว่างจากฌาน เพราะฌานคือเมตตามันจะเป็นความเย็นชุ่มอยู่ในจิต ดังนั้นให้ทานแล้วต้องประกอบด้วยจิตเมตตา วันนี้ท่านทั้งหลายมาทำบุญให้ทานที่ญาติการาม หนึ่ง เรามีความเมตตาต่อตนเอง นำกายวาจาใจน้อยๆที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา บุญอันยิ่งใหญ่นี้ เมตตาต่อตนเอง นำความดี นำบุญบารมีนี้มาต่อยอดแห่งตน นำตนมาทำความดี นั่นคือเราเมตตาตนเองก่อน แล้วยังมีความเมตตาต่อพระคุณเจ้า พุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาผู้ฝึกตน นี่แหละอานิสงส์มาก คือให้ทานกับผู้ฝึกตนนี่แหละ บุญเกิดมาก ให้ทานในที่ที่ศรัทธาที่เราเลื่อมใส ถูกกาลถูกเวลา ก็คือเวลานี้กาลแห่งภัต และให้ทานในที่ผู้ฝึกตน ฝึกตนเพื่อปราศจากราคะโทสะโมหะ อานิสงส์ย่อมเกิดมาก ก็ขณะนี้เวลานี้สถานที่นี้แหละ ดังนั้นการมีจิตที่เมตตานี่เป็นกุศลตลอด เป็นบุญตลอด ยังไม่พอ ยังมีอีกระดับที่ 11 ให้ทานแล้วตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีล มีจิตเมตตา ภาวนาไปให้ถึงการเกิดดับ ให้เห็นการเกิดดับของสภาพธรรม ให้จิตเราเข้าถึงความไม่เที่ยง ประจำใจประจำจิต ทานนั้นที่จะมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สูงสุดส่งขึ้นไป คือเห็นไตรลักษณ์นั่นเอง ดังนั้นการให้ทานเนี่ย ถ้าเราวางจิตถูกก็จะถึงศีลถึงธรรมได้ ถึงมรรคถึงผลได้ คือเราละความตระหนี่ เมื่อความตระหนี่ละออกไปมีใจเมตตา ความโลภโทสะก็จะลดลงด้วย บุคคลที่มีโทสะมาก มีความตระหนี่มาก ความหลงก็มาก เหมือนสมัยทุกวันนี้เห็นไหม หลงไปในสิ่งต่างๆ ว่าจะได้ปัจจัยก้อนใหญ่มา คือหลงหลงมากเป็นนามธรรม เขาก็มีความรู้นะ ไม่มีโอกาสที่จะไปละความหลงนั้น ไม่เคยให้ทาน มีแต่สั่งสมสั่งสมเข้า โทสะก็มาก ไปเที่ยวหยิบยืมพอไม่ให้ โทสะก็บังเกิด ดังนั้นการให้ทานเป็นกุศโลบายหนึ่ง เป็นหนทางหนึ่งที่เรียบง่ายใกล้ตัว ทำได้ง่ายๆ ให้ทานเพื่อละความตระหนี่ ความโกรธ ความหลงก็จะลดลง ลดลง ตัวรู้ก็จะเพิ่มมากขึ้น สำหรับผู้ที่มาถวายทานนะ 11 ระดับ ไปดูตัวเองว่าอยู่ในเลเวลไหน แต่จุดมุ่งหมายคือละความตระหนี่